สวัสดี ยามเช้าครับ เช้าวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 ครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว TRD ตื่นเช้าขึ้นมาครับ พบกับเสียงอูแวอูแว ได้มา4ตัวครับ ใน4ตัว ปรากฏว่ามี กลีบบัวติดมาตัวหนึ่งครับ เป็นเพศผู้นะครับ แล้วก็ อีก3ตัวที่เป็นสีสวาด เป็นเพศ เมียครับ ชุดนี้เป็นลูกของดอลล่ากับเจไดนะครับ ดอลล่านี่จะจ่ายลูกเป็นสีกลีบบัว คอกละ1ตัวมา เกือบทุกคอกนะครับ ได้มา4หน่อครับ4ตัวครับ1หนุ่ม3สาว คลอดเมื่อคืนนะครับ คลอดเองเลยครับ ตื่นเช้ามาก็ เจอ4ตัว นะครับ แต่ว่าคลอดเองเราก็จัดสถานที่ไว้ให้เขา ให้เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเรารู้แล้วนะครับว่ากำหนดคลอดเขา โดยปกติก็จะบวกลบ3นะครับ ปกติตัวนี้จะกำหนดคลอดในวันนี้นะครับกำหนดคลอดวันนี้แต่เขาคลอดเมื่อคืนนะครับ เป็นขน2ชั้น นะครับก็ขน2ชั้น กลีบบัวก็2ชั้น ตัวนี้ก็2ชั้นนะครับก็ อาจจะสั้นๆนิดนึงนะครับ2ตัวนี้แต่ไม่ใช่เป็นกำมะหยี่แบบสั้นเตียนนะครับ ก็ขนประมาณนี้กำลังดูแลง่ายครับ แม่ก็ห่วง <laughs> ต่อละ แม่เฝ้าไม่ห่างนะครับ ติดตามได้ครับท่านใดสนใจเพราะว่าต้องดูพัฒนาการอีกยาวครับ อย่างน้อยก็ ดูความชัดเจนในเรื่องต่างๆนะครับ ความสวยสง่า นะครับ คอกที่แล้วนี่แย่งสีกลีบบัวกันนะครับ บรรยากาศความน่ารักความ วุ่นวายในภาคเช้ากำลังจะเกิดขึ้นครับที่คอกแดนดอกบัว นะครับ แต่ว่าก็ ระยะแรกนี่ไม่แทบจะไม่ได้ต้องทำอะไรมากมายนะครับเพราะว่าแม่เขาจะดูแลเองหมด นะครับก็นู่นแหละครับประมาณ20กว่าวัน นะครับตอนที่จะเริ่มอาหารนะครับช่วงนั้นก็จะ ต้องดูแลกันนิดนึงนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เช้าวันที่ 24 นะครับ อากาศเย็นครับมีหมอกหนาครับในตอนเช้า เดี๋ยวจะขึ้นรูปพ่อกับแม่เขาไว้ท้ายคลิปนะครับถ้าเผื่อท่านใดสนใจ นะครับแล้วก็จะ เพิ่มข้อมูลการติดต่อไว้ในด้านล่างของคลิปนะครับ ก็ ทักทายกันเข้ามาได้ครับทั้งช่องทาง Facebook Page หรือ ใน TikTok ก็มีนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับถ้าเราจะ แชทถามใน ข้อความของ YouTube ก็บางทีมันก็ไม่สามารถส่งคำเพิ่มเติมได้ส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับก็ อาจจะใช้ช่องทาง Facebook หรือ TikTok ก็ได้ครับ หรือท่านใด ใจร้อนก็ ใช้วิธีการโทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ นะครับ ด้านล่างของคลิป เสียงสวรรค์ครับ <laughs> เอเอออเอเอ ก็ 4-5 ตัวนะครับในความคิดของผมแล้วคือ พอดีครับ อย่าให้เกิน6ตัวนะครับต่อคอก แต่ถามว่ามันเลี่ยงได้ไหมก็เลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่า มันก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเพศเมียนะครับมีไข่ตกกี่ใบ นะครับ ในถ้าประมาณไม่เกิน6ตัวนี้เรา ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับเพราะว่าสุนัขไทยหลังอานนั้น แม่พันธุ์เขาจะเลี้ยงลูกเก่งกันอยู่แล้วนะครับโดยสัญชาตญาณ แล้วก็เต้านมก็ เหลือๆครับ เหลือๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วเต้านมของ สุนัขไทยหลังอานเนี่ยจะมีอยู่ ไม่เกิน10แต่ว่าหลักๆที่ใช้ได้ก็ ประมาณ8เต้านะครับ นี่4นี่คือเหลือๆเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มอานใหญ่กันทุกตัวนะครับเป็นโบลิ่ง นะครับเป็นโบลิ่ง ก็ ประมาณ ช่วงสัปดาห์ที่2นะครับก็ น่าจะลืมตานะครับในสัปดาห์ที่2ลืมตาเริ่ม เปิดเปลือกตานะครับแต่ว่าในระยะแรกๆก็อาจจะยังมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเปิดเปลือกตา นะครับ ประมาณ10 12 13 14 15 วันนะครับช่วงนี้จะเริ่มเปิดเปลือกตานะครับ ก็ติดตามกันได้ยาวๆครับท่านใดสนใจก็ลองทักทายกันมาพูดคุยกันได้ครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัว นะครับมาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับจะมาอัปเดตพัฒนาการของ เด็กๆไทยหลังอาน ให้ได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ